สวัสดีครับผมตอนเช้าๆนะจ๊ะ ประมาณสักหกโมงครับผม ได้อัปเดตเหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่ๆลุงป้านานาอายายยายทั้งหลายนะจ๊ะ บ้านแสนดีสุขบันเทิงฟาร์มก็ อัปเดต ลูกชาย เจ้าสงกรานต์นะครับผม เจ้าของแชมป์และแกรนด์แชมป์หลายสนามครับ เริ่มเก็บ ถ้วยเก็บแชมป์ เรื่อยๆนะครับผม พ่อของเขานะ อยู่ที่ เอ วารินฟาร์มนะครับเสียอาร์ตครับ จิบเก้านี้เขาก็จะได้เจ็ดเดือนแล้วครับผม ดูตูดครับตูดเป็นตูดเนาะ <coughs> ว้า ตอนเช้าๆก็เย็นนะครับสักครู่หนึ่งไม่ถึงชั่วโมงก็จะร้อนแล้วครับ อากาศช่วงนี้เนาะ บ้านแสนดีสุขเทิงฟาร์มก็เช่นเคย มีเวลาก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ครับ ช่วงนี้ลูกเขากำลังเต็มดีครับผม ตูดตื่นแข้งขานะเรื่อยๆครับผมเนาะ แม่เขาจะโครงๆหน่อยนะครับผม เห็นภาพไกลๆแล้วของเข้าซีนละแม่เขา นี่ครับผม แม่มารวยครับ กับลูกชาย เทพบุตรสงกรานต์นะจ๊ะ มหาสารคามครับผม ดูครับ อยากเข้าซีนเหมือนกันครับ รอๆเลยครับลูกชายเนาะ กินหญ้ากินหญ้าไว้ไม่ต้องมาเล่น ดู คอครับ ดูแผ่นหลังเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมแสดงความคิดเห็นมาได้เนาะ ทักทายกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีครับ